สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไหว้มือเดียวนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะชาอยู่หน้าบ้านตัวเองนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ความคืบหน้าของบ้านตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูก่อนว่า before มันเป็นยังไงนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้ after มันจะคืบหน้ากันไปถึงไหนแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือการทาสีใหม่ สีจริงๆอ่ะมันจะเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ แต่ว่าบ้านอื่นอ่ะที่เขาลอกแล้วสีมันจะจางนิดนึง แต่ว่าอันนี้เป็นสีที่ทาใหม่ พาเดินเข้าไปในบ้านนะคะอันนี้ของคุณพี่ยาม อันนี้ 15034อันนี้ก็ต้องแก้นะคะ อุบาท ปัญหาอีกอย่างหนึ่งของชาคืออะไรรู้ปะใช้ประตูรั้วไฟฟ้าไม่เป็นเว้ย ลองดูพยายามเปิดดูนะคะว่ามันเปิดได้ไหมมาหน่อย มาหน่อย มาหน่อย พี่ยามมันเปิดไม่ได้อ่ะ หรือว่าเขาล็อกอะไรเอาไว้ปะคะอ๋อมันจะต้องมีการเปิดสวิตช์ก่อนเหรอคะ
ต้องกดรีโมทด้วย
โอเคโอเคโอเค เอาละเข้าบ้านไม่ได้ละ หรือหนูควรใช้มือเปิดวะขอบคุณนะคะ โอเคไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ อีเด้อเอ้ยเปิดประตูเข้าบ้านนะคะ ว้าวซ่า เวอร์ตอนนี้นะคะว่ากันง่ายๆก็คือว่าคือมันเป็นปูนเปลือยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมันต้องใช้เวลาให้น้องแห้งนิดนึงอาจจะชาจะเปิดอันที่มันสามารถที่จะดูนะมันจะเป็นปูนเปลือยแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันเนี้ยสีมันยังไม่แห้ง พอสีมันยังไม่แห้งปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่เห็นลายที่ชัดเจนมันยังชื้นอยู่ พื้นปูนเปลือยเนี่ยมันก็ต้องรอให้มันแห้งสนิทมันถึงจะแบบมีสีละลายที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ คุณ Hino.x เนี่ยก็เป็นคนออกแบบไปชาเขาก็บอกว่าต้องรอสักประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยพื้นมันอาจจะนิ่งขึ้น ส่วนข้างบนนี้นะคะ เอาไม้มากุเป็นเพดาน ตรงนี้ก็จะเป็นเพดานไม้ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เว้นร่องเอาไว้ตรงนี้เอาไว้ใส่ไฟนะคะ มันจะเป็นไฟเส้น พอเป็นไฟเส้นเสร็จแล้วใช่ปะมันจะสามารถเปลี่ยนสีได้เว้ยแก บางวันที่เราอยากจะ อบอุ่นดูหนังมันก็อาจจะเป็นหรี่ไฟได้ หรือว่าวันหนึ่งที่เราต้องการความปาร์ตี้ก็อาจจะเป็นสีฟ้า หรือว่าวันไหนที่เราต้องการความร้อนแรงดุจไฟเราก็จะเป็นสีแดงอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะใน EP แรกมันจะเป็นผนังทึบเลยเราก็ทุบออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวกระจกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู ตรงนี้นะคะจะเป็นประตูบานเลื่อนแบบ3ตอน ฝั่งนี้นะคะ1 2 3อารมณ์ครึ้มๆอยากจะทำเปิดฝั่งนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันแบบนี้ ประตูหนักมากแล้วก็ทำให้ห้องดูโปร่งขึ้นมากๆนี่ก็จะเป็นมุมที่ชอบมากนะคะ ก็คือเป็นมุมของครัวนะคะครัวเล็กนะคะ หรือว่าจะเรียกครัวตะจริตครัวตะเหล่อะไรครัวตะเหล่อะไรก็ว่าไปนะคะเพราะว่าเราคงไม่ได้ทำอาหารจริงอะไรตรงนี้มากมาย แต่ก็มีเผื่อเอาไว้นะคะเจาะหน้าต่างเพิ่มอีกแล้ว ตรงนี้ปกติก็จะเป็นประตูทึบดู EP 1เดี๋ยว insert ให้ดูนะคะ มันก็จะเป็น pantry ครัวปกติ มีตู้เย็นอยู่ตรงนั้น มีเตาอบตรงนั้นแล้วตรงนั้นก็จะเป็นกำแพงทึบก็จะเป็นอย่างนี้แต่ข้างนอกต้องปลูกสวนสวยๆหน่อยเพื่อให้มันสวยแล้วเราก็จะย้ายตรงพวกคอมเพรสเซอร์แอร์ออกไปที่อื่น ถ้ามองไกลๆมันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะคะแล้วบริเวณตรงนี้ค่ะก็จะเป็น pantry มันก็จะเป็น island นะคะยาวมาถึงตรงนี้ประมาณนี้นะคะแล้วตรงนี้ก็จะต่อเป็นโต๊ะกินข้าวยาวมาตรงนี้เลยนะคะสำหรับกระเทยนะคะเอาไว้นั่งกินข้าวกันตรงนี้นะคะตอนแรกมันก็จะเป็น กำแพงทึบเลยเนาะเราก็ทุบออกนะคะแล้วก็อันนี้เราจะบิวเป็นเคาน์เตอร์จะอยู่ประมาณช่วงนี้ค่ะแล้วตรงนี้มันก็จะเป็นตู้เก็บรองเท้าเก็บพวก slipper หรือว่ารองเท้าที่เราใช้ประจำก็น่าจะเข้าท่า เดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูในครัวบ้างนะคะอันนั้นเป็นครัวตอแหล อันนี้เป็นครัวไทยนะคะครัวไทยก็คือเอาไว้ทำครัวจริงจังสำหรับกระเทยที่ชอบทำอาหารใดๆตรงนี้นะคะเงี้ยก่อเป็นเคาน์เตอร์ไปเลยนะคะแล้วก็มีที่ไว้วางเครื่องซักผ้าทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านเป็นห้องน้ำแม่บ้านตรงนี้เป็นห้องน้ำแม่บ้านตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านเราก็ทุบรวมเป็นครัวเลยเพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูชั้น2กันบ้างนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเริ่มจากห้องช่าก่อนละกันอันนี้ฝั่งนี้ก็ห้องช่านะครับห้องช่านะคะตอนนี้ในส่วนของ walk-in closet ยังไม่ได้รื้อแต่ต้องทำใหม่เพราะว่ามันไม่พอกระเทยหรอกส่วนนี้เป็นว้าวอันนี้ built-in เริ่มทำแล้วก็คืออันนี้เป็นส่วนของหัวเตียงก็จะมีที่วางของใดๆตรงนี้เป็นอุ้ยนี่สวยอ่ะมันเป็นลายไม้กรุว่ะส่วนนั้นก็จะเป็นฝั่งวางทีวีตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งทำงานของเรานะคะต่างๆใดๆเอ้ย พอบิวแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่คิดเนาะอันนี้เป็นม่านที่เขาออกส่วนอันนี้แน่นอนนะคะเป็นที่กินข้าวของน้องๆฝั่งเอฟฟิศฝั่งนู้นแต่พาไปดูชั้น3กันบ้างนะคะตรงนี้เป็นส่วนของมูเตนะคะเอาไว้วางพระของเจ้าของพระพราหมณ์ใดๆที่เรานับถือ เอาจริงปะไม่พอหรอก อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะอันนี้เป็นส่วนของห้องของอโนบิกค่ะอันนี้ตรงนี้แยกเป็น2ห้องนะคะอันนี้เป็นห้องว่างอันนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องของเป้ยเป็นผู้จัดการก็นอนที่นี่หรือว่าเป็นห้องแขกส่วนนี้ก็ห้องของแม่บิ๊กเขานะคะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแหละอันนี้เป็นเตียงมูจิของเขานะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกไม้เป็นระแนงไม้อะไรว่าไป วิวห้องอีบิ๊กมันสวยเหอะฝั่งนี้ก็มีระเบียงด้วยนะคะก็มองไปเห็นข้างนอกนี่ก็เป็นห้องแขกอย่างที่บอกเดี๋ยวเราคงเอาเตียงมาวางอันนึงแล้วก็แล้วแต่ใครจะอยู่ใครจะนอนอันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ได้ไหมนะคะอันนี้เป็นระเบียงใหญ่อยู่ชั้น3นะคะมองออกไปก็จะเห็นวิวข้างนอกอันนี้เป็นวิวหมู่บ้านนะคะหมู่บ้านเล็กๆแม่มันมีแค่15หลังเท่านั้นเองเวลาเราเข้ามาคือไม่ต้องแลกบัตรแล้วเพราะว่าพี่ยามจำหน้าได้เวอร์ ลืมบอกส่วนตรงนี้มันเป็นห้องทำงานไว้ซึ่งออกแบบไว้แล้วเรียบร้อยนะตรงนี้มันก็จะเป็นผนังแล้วก็เป็นตู้ชั้นหนังสือเอาไว้เงี้ยให้เราเหมือนแบบถ่ายรายการอาจจะพัทยาบ้านนั่งสัมภาษณ์คนอะไรว่าไปแต่ตรงนี้จะเป็นซุ้มประตูโค้งแม่เอาไว้แบบถ่ายรูปเล่นแหละว่าไปจริงๆอ่ะมันสามารถทำเป็นห้องนอนได้แต่ว่าตอนนี้เป็นของจากบ้านเก่าก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ EP 2 เป็นแบบอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะคะจริงๆมันก็น่าจะสักประมาณ 70% ละก็เหลือเพดานเหลือพื้นเหลือเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้มันก็จะเป็น built-in ที่เขากำลังจะบิวอยู่นะคะอู้ตายแล้วตอนนี้มันยังขาดพวกเฟอร์นิเจอร์มันยังขาดพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆนานานะคะถ้าใครอยากจะโปรโมทหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็มาสนับสนุนได้เดี๋ยวได้นะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ข้างล่างสามารถโทรหาได้โดยตรงเลยนะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามพาเธอดูบ้านนะคะ EP 2 นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่ชอบกระจกตรงนี้มากๆเลยแม่ สวยเนาะ ก็ก่อนที่จะปิดคลิปจริงๆนะคะช่าก็อยากมาพูดถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะว่ามัน คือบ้านหลังเนี้ยมันเป็น ความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตอย่างหนึ่งเลยของช่าที่เกิดขึ้นนะคะต้องเล่าก่อนว่าช่าเกิดมาจากครอบครัวที่มีฐานะปานกลางค่อนไปทางล่างคือเราก็ไม่ได้มีเงินกันอะตั้งแต่เปิดเพจมาตอนปี54ตอนนี้ปี64มันก็10ปีพอดีแล้วถึงทุกอย่างที่ทำมันจะเป็นสิ่งที่มีความสุขแต่ช่าก็ต้องยอมรับว่า มันค่อนข้างเหนื่อยมากเหมือนกันนะคะในการที่จะต้องโฮทุกอย่างในชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าที่เข้ามาหรือว่า เรื่องความคาดหวังจากคนรอบตัวหรือว่าอะไรรอบตัวต่างๆนานาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ว สิ่งนี้มันก็เกิดขึ้นนะคะมันก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นความ ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าช่าต้องขอบคุณ follower นะคะทุกคนที่ติดตามช่าทั้งทางตรงและทางอ้อมทั้งที่ชอบและไม่ชอบหลายๆอย่างนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่สนับสนุนกันเสมอมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเขียนตั้งแต่ช่วงที่ช่าเขียนอุทาหรณ์สอนใจจนมาเป็นหนังสือบันทึกของตุ๊ดจนมาเป็นไดอารี่ตุ๊ดซี่ไดอารี่ตุ๊ดซี่ The Movie หรือว่ามันจะเป็นเรื่องของงานรีวิวต่างๆที่ช่าทำนะคะก็ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ก็สนับสนุนกันเสมอมายังคงอ่านยังคงอยู่ยังทำให้ช่าไม่เหงาไม่เงียบเหงาเวลาโพสอะไรบางอย่างหรือขอคำแนะนำอะไรบางอย่างทุกคนก็ให้ข้อมูลให้คำแนะนำอย่างเต็มที่ขอบคุณมากๆขอว่าไหว้ได้มือเดียวนะฮะมัน ไม่เคยพูดเรื่องนี้แล้วก็ไม่อยากจะดราม่าไอ้เรื่องพวกนี้นะคะเพราะทุกคนก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วเพราะว่าช่าให้ความสำคัญกับคนที่ไลค์แล้วก็ follower ของตัวเองมากๆนะคะประตูทุกบาน หน้าต่างทุกช่อง เพดานไม้ที่กินข้าวหรือว่าอะไรก็ตามนะคะทุกคน เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นขอบคุณมากเลยนะคะถ้าช่าไม่ได้รับแรงสนับสนุนจากทุกคนก็คงจะไม่ได้สามารถทำไม่มาถึงจุดนี้ได้นะคะมัน10ปีเข้าไปแล้วแม่มันลองทำมันนานมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณตัวเองด้วยที่สู้ชิบหายไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตก็ตามชีวิตช่าจริงๆมันก็มีจุดที่เหนื่อยกับสิ่งที่ทำมากเบื่อกับสิ่งที่ทำมากแล้วก็บางทีเราก็มีดราม่าอะไรบางอย่างเงี้ยมันก็กระทบกระเทือนจิตใจเราก็ใช้การมองโลกในแง่ดีของเรานำทางชีวิตมาเสมอมานะคะซึ่งก็มันก็อาจจะทำให้เรายังคงอยู่ได้จนถึงตอนนี้นะคะขอบคุณอีกรอบนึงนะคะ ช่าตอนนี้ ช่ามีความสุขมากๆกับ บ้านหลังนี้กับตอนนี้สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่กับการที่ตัวเองได้ดูแล คนในครอบครัวแล้วก็คนรอบตัวที่เรารักนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันเสมอมาค่ะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย